การสอบถามประชาชนคือเอาจริงวันนี้เหมือนกับเป็นการรวมใจบางคนไม่ใช่มาคนเดียวนะฮะเขาเตรียมข้าวของอย่างบางคนเตรียมหมี่กรอบบางคนเตรียมกาแฟเย็นบางคนสั่งอาหารมาเลยนี่แล้วเอามาแจกจ่ายพี่น้องประชาชนที่มาร่วมเฝ้ารับเสด็จคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าวันนี้สิ่งหนึ่งชาวบ้านที่มาเนี่ยนะฮะตอนที่เราไปถึงจุดคัดกรองเนี่ยอย่างคุณเอสุจิตราคนนี้เขารวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มรักพ่อหลวงเหมือนกันนำอาหารมาแจกจ่ายพี่น้องประชาชนและที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าเขาเป็นจิตอาสาด้วยนี่
ครับนี่
ใครสะดวกตรงไหนรู้ว่าคนจะเยอะเห็นน้ำใจใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พร้อมที่จะแจกเลยและภูมิใจหลังจากนี้ก็ยังจะเป็นจิตอาสาต่อไปการทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลบอกว่าคุณป้าคุณน้าคุณอาบอกมาอยู่ตรงนี้ไกลนะปกติคนอยากจะอยู่ตรงบริเวณประตูวิเศษชัยศรีจะได้ใกล้ชิดในหลวงพระราชินีเนี่ยนะบอกโอ้ยเนี่ยอยู่ไกลมากเลยห่างกันคนละโยชน์เลยไม่เป็นไรถึงจะไม่ได้เห็นพระองค์ท่านแค่มาทำความดีก็พอใจแล้วเห็นไหมฮะ
ครับ อืม
ค่ะ
ส่วนเล็กๆในจุดสีเหลืองๆที่วันนี้อยู่ไกลพระองค์ท่านแต่ขอทำความดี
ครับ
ต่างมาโดยที่เราไม่ได้นัดหมายกันมา สืบเนื่องจากงานที่พ่อหลวงเราสวรรคต แล้วเราก็มาวิ่งจิตอาสา แล้วพอเรามารวมกันปุ๊บมันก็มีคือเพื่อนๆมีเกี่ยวกับทำพวกกิจการส่วนตัวอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สละเงิน ซึ่งเขาไม่มีเวลาเขาก็ให้เงินเราตรงนี้มา เพื่อซื้อของมาดูแลประชาชนณตรงนี้แต่เย็นโอเลี้ยง แล้วก็จะเป็นพวกขนมต่างๆ น้ำดื่ม ปริมาณก็ได้น่าจะ
คุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะครับขณะนี้ทุ่ม10 นาทีประชาชนนี่คือบรรยากาศให้ดูบรรยากาศสดก็ได้นะฮะวันนี้เรามีหลายมุมภาพตรงนี้ก็คือตรงบริเวณพระบรมมหาราชวังติดสนามหลวงจะเห็นว่าตอนนี้เต็มหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะลองเปลี่ยนมุมภาพไปเรื่อยๆหน่อยนะฮะบรรยากาศสดณขณะนี้นี่อีกมุมหนึ่งใกล้ๆกับศาลหลักเมืองถูกไหม
ครับ ครับ
ฝั่งศาลฎีกา
ค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่านี่ก็เนืองแน่นเหมือนกันนะ
อ่า
นี่ ที่สำคัญก็คือประชาชนเองตอนนี้กำลังรอในการส่งเสด็จเนี่ยนะครับในหลวงพระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์สิ่งหนึ่งวันนี้เราก็ต้องพูดกันตามตรงคือเอาจริงคือตอนนี้เขาให้เปิดโอกาสให้ประชาชนได้บันทึกภาพแห่งความประทับใจซึ่งผมว่าวันนี้ที่เราคุยด้วยหลายคนบอกดีใจคือวันนี้ที่ได้มีโอกาสถ่ายภาพ
ครับ ครับ อืม
พูดแบบบ้านๆเนี่ยมะคือหลายคนที่ไปเฝ้ารับเสด็จครั้งก่อนเนี่ยเขายังรู้สึกมีความสุข
ครับ
ได้เซลฟี่กับพระองค์หญิงถูกไหมฮะแล้ว
อืม